ผู้หญิงที่อยู่ห้องพักเพียงคนเดียวต้องระมัดระวังตัวครับ เพราะจะตกเป็นเหยื่อของคนร้ายได้ ซึ่งคนร้ายรายนี้นะครับ มีการอ้างตัวว่าเป็นช่างไฟ พอรู้ว่าห้องไหนมีผู้หญิงอยู่คนเดียวก็จะไปตัดคัทเอาท์ทำให้ไฟดับ หลังจากนั้นบอกว่าจะเข้าไปซ่อมไฟให้นะครับ พอรู้ว่าได้โอกาสก็เข้าไปลงมือข่มขืนแล้วก็ชิงทรัพย์ แต่ว่ารายนี้ครับโชคดีที่ทางเหยื่อไหวตัวทันร้องให้คนช่วยเหลือ ในที่สุดตำรวจก็จับกุมได้ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับบอกว่าภายในหมู่บ้านเอื้ออาทรมีกล้องวงจรปิดอยู่บริเวณถนน แต่ว่าตามซอกของบ้านที่เป็นทางเดินนะครับ ไม่มีกล้องวงจรปิด จึงอยากให้หมู่บ้านมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อป้องกันเหตุร้าย ไปติดตามกับคุณวัชรา ตาคำทีมข่าวภาคสนามครับ
ค่ะยืนอยู่ตรงนี้
อืม
เหมือนเขาจะลากเข้าไปในห้องด้วยแต่ว่า
ครับอันนี้คือห้องนอน
ค่ะแต่ว่าตอนแรกมือหนูก็ดันไว้อย่างนี้
อืม
แล้วต่อมาก็คือคว้าตรงนี้
อืม
คว้าตรงนี้แล้วพอออกไปข้างนอกหนูก็ตะโกนบอกคนอื่นว่าเขาจะมาข่มขืนหนู
ครับ
หญิงสาววัย 18 ปีรายนี้เล่าวินาทีที่พนักงานรักษาความปลอดภัยของบริษัทแห่งหนึ่ง อ้างตัวเป็นช่างซ่อมไฟฟ้า แล้วใช้มีดจี้บังคับหวังขืนใจ ภายในบ้านเอื้ออาทรพื้นที่ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ผู้เสียหายเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 กันยายน เวลาประมาณ 14 นาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมีคนอยู่ห้องพัก จึงเป็นจังหวะดีทำให้ชายคนดังกล่าวเลือกลงมือก่อเหตุ
เขาบอกว่าเขาเป็นช่างซ่อมไฟเขาก็จะเข้ามาแล้วคือหนูก็ให้เขาเข้าไปดูแต่หนูก็เดินออกไปข้างนอกแล้วก็เล่นอยู่กับหมา แล้วเขาก็ดูไปดูมาแล้วเขาก็เข้าๆออกๆไปเปิดแล้วไฟก็ติด แต่ว่า คือหนูก็โอเคหนูก็บอกว่าขอบคุณค่ะอย่างนี้ก็คือจะปิดประตูแล้วเขาบอกว่าขอเช็คดูอีกทีนึง แล้วเขาก็บอกให้หนูไปถอดปลั๊กไฟให้หมดเลย พอเขาจะเช็คอีกทีนึงหนูก็ช่วงจังหวะที่ไปกำลังจะถอดเขาก็รวบตัวหนูแล้วก็ปิดปากหนู
นับว่าโชคดีที่ผู้เสียหายขัดขืนวิ่งออกจากห้องพักมาได้และร้องตะโกนให้คนออกมาช่วย เมื่อชายคนดังกล่าวเห็นท่าไม่ดีจึงวิ่งออกจากห้องไปทางบันไดหนีไฟอย่างรวดเร็ว ก่อนผู้เสียหายจะเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่สภ.บางใหญ่ในเวลาต่อมา
เราได้ยินเสียงช่วยด้วยช่วยด้วยเอะอะโวยวายเนี่ยเขาลงมาอย่างเงี้ยทั้งที่เขาปลูกราวตากผ้าไว้เนี่ยผูกราวตากผ้าไว้เนี่ย
อืม
หย่อนลงมาเนี่ยผิดปกติแล้วบอกว่าลงมาทำไมข้างนี้เขาบอกว่าทำเครื่องไม้เครื่องมือหล่นจะไปเก็บ
อืม
เราก็คอยมองว่าเขาจะไปเก็บจริงอย่างที่เขาพูดไหม
ช่วงนี้มันยังระแวงกันอยู่อะ
อืม
ตัวพี่เองพี่ยังระแวงเลยไม่ใช่แค่ลูกสาวนะ บางทีพี่กลับมาประมาณ2-3 ทุ่มพี่ก็ต้อง คอยเดินเดินก็ต้องคือพ่อเขายังอยู่ไง
อืม
เรากลัวไง
ครับ
แล้วก็ต้องคอยหันหน้าหันหลังก่อนขึ้นมาแล้วก็ต้องระวังระวังตลอดอะช่วงเนี้ย
หลังเจ้าหน้าที่รับแจ้งความจึงนำกำลังออกติดตามตัวคนร้ายโดยตรวจสอบกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านเอื้ออาทรซึ่งไม่สามารถบันทึกภาพคนร้ายและบุคคลต้องสงสัยไว้ได้ตรวจสอบตรงจุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบมีดความยาว 12 นิ้วที่คนร้ายนำมาใช้ก่อเหตุพร้อมสมุดบันทึกรายชื่อรปภ.บริษัทแห่งหนึ่งที่คนร้ายทิ้งไว้ในห้องของผู้เสียหายเอกสารดังกล่าวนี้เองเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่เจ้าหน้าที่ใช้แกะรอยติดตามตัวคนร้าย
พอเขาให้ข้อมูลว่า มียามตามบริษัทรายชื่อที่ตกในที่เกิดเหตุพักในเอื้ออาทร มันก็ไม่ยาก ที่เราจะเช็คต่อแล้ว ถึงแม้จะซื้อจริงหรือจะเช่าเนี่ย เพราะว่าทางบริษัทเนี่ยเขามีข้อมูลอยู่แล้ว
ผู้ต้องหารายนี้คือนายเสกศักดิ์ไทยรัฐถูกเจ้าหน้าที่จับกุมขณะนอนอยู่ห้องพักในหมู่บ้านเอื้ออาทรเดียวกันปกติทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยให้กับบริษัทแห่งหนึ่งที่อำเภอไทรน้อยพฤติกรรมของคนร้ายจะเลือกเหยื่อที่เป็นหญิงสาวหากพบว่าอยู่คนเดียวจะทำทีไปปิดคัทเอาท์ไฟที่หน้าห้องพักเพื่อให้ไฟดับจากนั้นคนร้ายจะเดินไปเคาะห้องอ้างว่าเป็นช่างซ่อมไฟฟ้าของหมู่บ้านและใช้มีดที่นำติดตัวมาจี้บังคับเหยื่อหวังข่มขืน
การอยู่ในห้องโดยเฉพาะเอื้ออาทรเนี่ย ผมมองภาพแล้วเป็นอันตราย กับการที่จะเปิด รับใครหรือใครสักคนหนึ่งที่จะมาเคาะเรียกไฟฟ้าจะดับน้ำจะไม่ไหล ถึงแม้ไฟจะดับน้ำจะไม่ไหลอยู่คนเดียวก็เปิดไม่ได้ ถ้าให้ในชุมชนประชาชนที่อยู่ในตึกนั้นเนี่ย มารวมตัวกัน แล้วก็ซื้อกล้องวงจรปิด เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพง แล้วก็หาตัว control ไว้ที่ห้องใดห้องหนึ่งที่เขามีจิตอาสาซึ่งไม่ได้สิ้นเปลืองไฟอะไรมากมาย ดักทางขึ้นลง แค่นี้ ตั้งแล้วก็ปรับกล้องให้ดีเอาคนของเราเดินผ่านแล้วก็ปรับมุมกล้องว่าเห็นหน้าชัดเจน คนร้ายมึงก่อเหตุตรงไหนมึงก็จะต้องเข้าออก
ทีมข่าวตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ทราบว่าก่อนหน้านี้เมื่อ 23 กันยายนผู้ต้องหาได้ก่อเหตุลักษณะเดียวกันกับหญิงสาววัย 20 ปีที่บ้านเอื้ออาทรแห่งเดียวกันจนสำเร็จความใคร่ซึ่งผู้เสียหายได้แจ้งความไว้ที่สภ.บางใหญ่และปี 2551 ก็เคยถูกดำเนินคดีข้อหาลักษณะเดียวกันที่จังหวัดเพชรบุรีและเมื่อตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าผู้ต้องหารายนี้มีส่วนพัวพันกับยาเสพติด ขวัญชัยสุดโตถ่ายภาพ วัชรา ตาคำรายงาน
ศูนย์บำบัดยาเสพติดจังหวัดราชบุรีเปิดโอกาสให้ผู้ที่ติดยาเสพติดเข้ามาบำบัดนะครับตลอด 24 ชั่วโมงซึ่งศูนย์แห่งนี้มีการสอนให้เรียนรู้ถึงเศรษฐกิจพอเพียงมีการเลี้ยงปลาแล้วก็มีการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับหลังจากที่มีการบำบัดแล้วก็นำผู้ติดยาเสพติดนะครับกลับเข้าสู่สังคมในภาวะที่ไม่กลับมาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกนอกจากนี้ทางศูนย์ก็จะมีการประเมินผลในรอบ1ปีไปติดตามกับคุณวัชรา ตาคำทีมข่าวภาคสนามครับ
กิจกรรมสันทนาการที่เห็นนี้เป็นส่วนหนึ่งในหลักสูตรที่ทีมวิทยากรจากโรงพยาบาลราชบุรีนำมาใช้บำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด โดยใช้กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดราชบุรีเป็นสถานที่บำบัด ผู้ติดยาเสพติดที่เข้ารับการบำบัดที่นี่จะเป็นผู้ชายอายุตั้งแต่ 13 ปีไปจนถึง 55 ปี ซึ่งผู้ติดยาเสพติดสามารถสมัครใจเข้ารับบริการตลอด 24 ชั่วโมง
ผู้บำบัดนี่พึงพอใจ ผู้ปกครองเองก็พึงพอใจในสิ่งที่ได้รับผลกลับไปคือ มาบำบัดฟื้นฟูให้กับผู้ติดยากลับไป ก็พูดง่ายๆมาล้างปรับ ล้างนะฮะสะสาง แล้วก็ส่งคนดีกลับสู่ชุมชนครอบครัวเขา
การบำบัดผู้ติดยาเสพติดจะบูรณาการหลักสูตรของวิทยาลัยลูกผู้ชายจังหวัดราชบุรี และประยุกต์หลักสูตรโรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองฝ่ายปกครองทางทฤษฎีปฏิบัติด้วยทีมวิทยากรภายนอกเน้นแนวทางอุดมการณ์รักชาติสถาบัน ทักษะชีวิตและปฏิเสธยาเสพติด โดยมีสมาชิกอส.15 คนที่ได้รับการอบรมจากสถาบันธัญรักษ์กระทรวงสาธารณสุขเป็นครูพี่เลี้ยง ฝึกฝนความเข้มแข็งของร่างกาย ระเบียบวินัย ส่งเสริมการเรียนรู้และฝึกปฏิบัติทักษะงานฝีมือเสริมอาชีพ เช่นการใช้ปูนปั้นเป็นโต๊ะ เก้าอี้ และการทำกระถางต้นไม้ คุณผู้ชมครับผู้ติดยาเสพติดที่เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูในสถานที่แห่งนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่มีการทำควบคู่กันไปนั่นก็คือฝึกวิชาชีพ โดยเฉพาะเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ นอกจากปลูกผักปลอดสารพิษยังมีการเลี้ยงหมูหลุม ฝึกทำเตาถ่านอีวาเตะ เลี้ยงปลาดุกและกบในบ่อพลาสติก ผลผลิตที่ได้จะนำไปจำหน่าย ส่วนหนึ่งนำมาประกอบอาหารให้กับผู้รับการบำบัด เมื่อจบหลักสูตรอบรม จะมีเจ้าหน้าที่คอยติดตามผู้ผ่านการบำบัด โดยจะทำสมุดคู่มือติดตามประเมินผลเป็นระยะเวลา 1 ปี เบื้องต้นยังไม่พบว่ามีผู้ผ่านการบำบัดเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีก
ในลักษณะของการอบรมเนี่ยในปี 56 เนี่ยเราปรับหลักสูตรเป็น 15 วัน 14 คืน นะครับคือยืดเวลาออกไปให้เขาได้มีโอกาสฟื้นฟูมีโอกาสเรียนรู้มากขึ้น แล้วก็สามารถต่อยอดในกรณีที่เราอาจจะได้ข้อมูลข่าวสารจาก ผู้ที่เขารับการฝึกอบรมเนี่ยไปขยายผล ชักชวนเอาผู้เสพรายอื่นเข้ามาอบรมเพิ่มเติม
แล้วยาเราก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับมันละ ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้อาการมันเป็นยังไงมันมีความต้องการยาบ้างไหมหรือว่ารู้สึกแบบสั่นๆ
แรกๆก็เบลอ แล้วก็นานๆก็เริ่มหาย ครับ
เขาช่วยยังไงบ้างครับให้เราหายจากการ ติดยา
ออกกำลังกาย แล้วก็วิ่ง
การดำเนินงานทั้งหมดเริ่มมาตั้งแต่ปี 2555 มีผู้รับการบำบัด 200 คน และปี 2556 มีผู้เข้ารับการบำบัด 619 คน ส่วนใหญ่เป็นคนในและนอกจังหวัด เช่นชุมพร สมุทรสาคร จำนวนคนที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้สถานที่มีความคับแคบ โดยพื้นที่ประมาณ 1 ไร่เศษ เป็นอาคารกองร้อย โรงครัวจำนวน 3 งาน พื้นที่เศรษฐกิจพอเพียง 1 งาน พื้นที่กิจกรรม 1 งาน จึงไม่สามารถให้ผู้เข้ารับการบำบัดทำกิจกรรมได้เพียงพอ
ไปหาสถานที่ก็ได้พบโรงเรียนที่เขาเลิกใช้แล้ว เป็นอาคารไม้2ชั้น อยู่ที่วัดเกาะตรงวัดเพลง นะครับเขตอำเภอเมือง ไปคุยกับเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสเองบอกว่าอาคารนี้ไม่ได้ใช้แล้วเป็นของวัด ก็ยินดีให้ความร่วมมือ แล้วเราก็จะย้ายไปที่นั่นแต่เราต้องบูรณะก่อน
พร้อมกันนี้ทางจังหวัดได้แจ้งกรมการปกครองเพื่อขอใช้อาคารดังกล่าวและประสานสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 7 ขอสนับสนุนงบประมาณปรับปรุงอาคารโรงเรียนหลังนี้หากเสร็จสิ้นจะสามารถรองรับผู้เข้ารับการบำบัดทั้งเพศชายและหญิงประมาณ 100 คนต่อหลักสูตร พงศักดิ์พุทธนนท์ถ่ายภาพ วัชรา ตาคำรายงาน
หากประชาชนเดือดร้อนไม่ได้รับความเป็นธรรมร้องเรียนมาได้ยังทีมข่าวตลอด 24 ชั่วโมงครับที่หมายเลข 02 338 3636 7 วันนี้หมดเวลาครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ